ฮูสตัน เรามีข่าวดี มีคนที่ผ่านการคัดเลือกกลุ่มหนึ่งกำลังถูกสัมภาษณ์ เพื่อได้ขึ้นไปบนอวกาศเชิงพาณิชย์เป็นครั้งแรก หน่วยงานอวกาศให้คุณตอบแบบสำรวจ พวกเขาอยากรู้ว่าคุณจะเตรียมอะไรไปบ้างในการผจญภัยครั้งนี้ คุณอาจเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือก ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับคำตอบของคุณ ตอนนี้เรามาดูรายการสิ่งของพวกนี้กัน ดินสอ ผมไม่เคยคิดถึงดินสอเลยนะ แต่มันก็มีเหตุผล มีเรื่องเล่าว่าสหรัฐอเมริกาใช้เงินหลายล้านดอลลาร์เพื่อพยายามออกแบบปากกาที่จะเอาไปใช้ในอวกาศ คุณรู้ไหม การขาดแรงโน้มถ่วงเป็นเรื่องใหญ่มาก มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อไม่มีแรงโน้มถ่วง ปากกาจึงใช้งานไม่ได้ หมึกจะไม่ไหลลงมาเหมือนบนโลก ปรากฏว่าดินสอใช้งานได้ ถ้ามีดินสอ คุณสามารถใช้มันเล่นปริศนาคำศัพท์กับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ หรือใช้มันวาดภาพการผจญภัยของคุณได้ คุณต้องไม่ลืมพกแปรงสีฟันไปด้วย นักบินอวกาศรุ่นเก่ากล่าวว่าแปรงสีฟันนั้นเรียบง่ายมาก แต่เทคโนโลยีของพวกมันก็เพียงพอสำหรับอวกาศ ถ้าคุณบีบขวดน้ำในยานอวกาศ โมเลกุลของน้ำจะลอยเป็นฟองเล็กๆ แต่คุณจะทำให้แปรงสีฟันเปียก แปรงสีฟันจะกักเก็บน้ำไว้ตามธรรมชาติ ทำให้มันชุ่มชื้นเพื่อรองรับยาสีฟัน โอ้ผมกำลังจะบอกคุณว่าถุงเท้าตลกๆ ทำไมต้องเอามันไปด้วย เรามี2เหตุผล เหตุผลแรก ในอวกาศเราไม่ได้เดินมากนัก เราจะไม่ได้สัมผัสพื้นมากเกินไป และเหตุผลที่2 อวกาศไม่ใช่สถานที่ที่คุณจะเอาแฟชั่นของคุณไปโชว์ นักบินอวกาศมักจะแต่งชุดแบบพิเศษขณะที่อยู่ในอวกาศ และคุณก็ต้องแต่งแบบนั้นด้วยในฐานะนักท่องเที่ยวอวกาศ ถุงเท้าจะทำให้เท้าของคุณอบอุ่นและสบาย และยังบ่งบอกความสนใจเรื่องแฟชั่นของคุณด้วย วันหนึ่งคุณอาจสวมถุงเท้าหน้ายิ้ม ส่วนในวันอื่นๆคุณจะเลือกถุงเท้าที่มีธีมเป็นตัวกรินช์และแน่นอนว่าถุงเท้านั้นมีประโยชน์มากเมื่ออยู่บนยาน มันจะทำให้คุณเลื่อนตัวผ่านสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น ครั้งต่อไปที่ผมไปร้านสะดวกซื้อ ผมจะไม่ลืมซื้อทิชชู่เปียกสำหรับการเดินทางในอวกาศของคุณด้วย นักเดินทางในอวกาศที่มีประสบการณ์ชอบใช้มัน และไม่เว้นแม้แต่นาซาที่คิดค้นพวกมันด้วย เพราะน้ำเป็นสิ่งที่ห้ามเข้าไปในยานอวกาศ ตัวเลือกที่ดีที่สุดคือทิชชู่เปียก และถ้ามันมีกลิ่นหอมก็ยิ่งดี นักบินอวกาศยังใช้ทิชชู่เปียกหลายประเภท พวกเขาซื้อแบบฆ่าเชื้อและแบบที่ใช้กับร่างกาย แค่ต้องแน่ใจว่าคุณรู้ว่าแบบไหนเป็นแบบไหนเมื่ออยู่ในอวกาศก็พอ มีเรื่องเล่ากันมานานแล้วว่านาซาเป็นผู้คิดค้นตีนตุ๊กแก แต่ความจริงก็คือ เรามักคิดว่าทุกสิ่งที่ใช้ในอวกาศนั้นถูกคิดค้นโดยนาซาเพื่อการใช้ที่เหมาะสมและเฉพาะเจาะจง แต่มันไม่จริง แถบเวลโครถูกประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้บนโลก ย้อนกลับไปในปี 1950 โดยบริษัทในสวิส พวกมันถูกนำไปใช้ในอวกาศ เพราะมันทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ต่อต้านแรงโน้มถ่วง แน่นอนว่าพวกมันไม่ได้ทำลายแรงโน้มถ่วง แต่คุณสามารถติดแถบเวลโครไว้กับของใช้ แล้วติดมันไว้บนแถบเวลโครที่ติดอยู่กับผนังยานอวกาศ เป็นระบบที่ฉลาดมาก แต่เอาของตัวเองไปจะดีกว่าไหม หากคุณต้องอยู่ในอวกาศเป็นเวลานาน ภาพถ่ายจากที่บ้านอาจจะมีประโยชน์ เลือกให้ดีด้วย เพราะยานอวกาศไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น และคนที่เหลือในยานอวกาศก็จะเห็นว่าคุณเอาภาพอะไรมา เก็บภาพโปสเตอร์ของแฮร์รี่สไตล์ไว้ในห้องนอนบนโลกของคุณน่าจะดีกว่าไหม แค่เป็นรูปภาพจริงๆของคนที่คุณรักและรู้จักจะดีที่สุด ผมได้ยินคำว่าพิซซ่า ส่วนสำคัญของการเดินทางและท่องเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ คือการได้ลิ้มรสอาหารรสชาติต่างๆ แต่ในอวกาศจะซับซ้อนกว่าเล็กน้อย เฮ้ย อย่างน้อยคุณก็เอาพิซซ่าไปด้วยได้ อันที่จริงคุณต้องส่งมันมากับยานบรรทุก วิธีนี้จะทำให้วัตถุดิบยังคงสดใหม่พร้อมรับประทาน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนในอวกาศลองกินอาหารจังฟู้ดจากบนโลก นักบินอวกาศบางคนกินเครปและฮอทดอกด้วยซ้ำ ส่วนที่เจ๋งที่สุดของปาร์ตี้พิซซ่านี้ก็คือ อาหารของคุณจะลอยได้ด้วย นี่น่าจะเป็นวิธีการกินอาหารจากบนโลกที่พิสดารที่สุดเลยก็ได้ ผมเข้าใจดีเลยนะ ถ้าคุณอยากจะเอาโถส้วมติดมาด้วย แต่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ผมหมายความว่าผมเข้าใจคุณ บางคนติดใช้ห้องน้ำที่บ้าน และห้องน้ำในอวกาศก็น่าจะไม่ถูกใจคุณแน่ๆ แต่นาซาได้ปรับปรุงระบบห้องน้ำของพวกเขาแล้ว และมันก็ดีที่สุดตลอดหลายปีที่ผ่านมาแล้ว คุณต้องใช้แล้วล่ะ นี่คือสิ่งที่ผมจะเอาไปเหมือนกัน แล็ปท็อป แต่คุณอาจจะถามว่ามันมีประโยชน์อะไรในอวกาศ มันมีอินเทอร์เน็ตอยู่ทั่วสถานีอวกาศนานาชาติเลย ดังนั้นถึงคุณจะไม่ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในทริปอยู่ในสถานีอวกาศ คุณก็สามารถสนุกไปกับการดู Netflix ได้ในวันที่คุณใช้เวลาอยู่ที่นั่น มีอินเทอร์เน็ตอยู่ทั่วสถานีอวกาศนานาชาติเลยหรอ สุดยอดไปเลย และเมื่อพูดถึงการพักผ่อน ผมว่าการเล่นโยโย่ก็ไม่เลวนะ ผมไม่แน่ใจว่าในอวกาศจะเล่นได้ดีขนาดไหน เพราะไม่มีแรงโน้มถ่วงที่จะดึงมันไปมา แต่คงจะดีถ้าเห็นว่าโยโย่มีปฏิกิริยาอย่างไรในสภาพแวดล้อมที่ไร้แรงโน้มถ่วง โอ้โห ผมชอบจิ๊กซอว์ด้วย นี่คงจะอยู่ในลิสต์ของผมเลย ลองนึกถึงการพยายามต่อจิ๊กซอว์ที่ลอยอยู่ในอากาศ บางทีคุณอาจต้องสร้างระบบเพื่อไม่ให้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ลอยไปเรื่อยในยานอวกาศ แต่ลองจินตนาการว่าเมื่อคุณต่อเป็นรูปเต่าเสร็จแล้ว มันจะดูเหมือนเต่ากำลังว่ายน้ำไปรอบๆยาน คุณเอาหน้าต่างไปไม่ได้ แต่มันเป็นส่วนสำคัญของชีวิตในอวกาศ อย่าลืมกฎบางข้อของทริปนี้ นักเดินทางแต่ละคนจะมีโอกาสได้เดินในอวกาศหนึ่งครั้ง ในช่วงเวลาที่อยู่ในอวกาศ นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก คุณโชคดีสุดๆ นักบินอวกาศคนสำคัญบางคนได้ไปเดินในอวกาศเพียงครั้งเดียวตลอดการทำงาน เพราะการเดินในอวกาศนั้นมีความเสี่ยงและต้องมีการฝึกฝนอย่างมาก แต่คุณจะได้รับการฝึกเมื่อคุณอยู่ที่นั่น ประเด็นก็คือวันอื่นๆคุณจะติดอยู่แค่ในกระป๋องลอยฟ้า ดังนั้นหน้าต่างจึงสำคัญ มันช่วยเตือนว่าคุณอยู่ที่ไหน มันจะให้มุมมองเกี่ยวกับอวกาศและโลกแก่คุณ แน่นอนว่าคุณควรนำกล้องไปด้วย คุณจะสามารถลงทะเบียนเพื่อรับประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนี้ได้อย่างไร แค่ต้องเช็คให้แน่ใจว่ามันใช้งานได้ภายในยานหรือสถานีอวกาศนานาชาติ และคุณก็พร้อมแล้ว กาแฟด้วย ไม่ต้องกังวล คุณไม่จำเป็นจะต้องเอาไปเอง เมื่อไม่นานมานี้ นักบินอวกาศต้องใช้ถ้วยกาแฟแบบชงสำเร็จรูปเมื่ออยู่ในอวกาศเท่านั้น แต่คุณโชคดีที่ผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟได้แก้ปัญหานี้แล้ว ปัจจุบันมีเครื่อง ISS Espresso ตัวเครื่องมีขนาดใกล้เคียงกับเครื่องชงเอสเปรสโซ่บนโลก แต่ในการดื่มนั้น นักเดินทางในอวกาศจะต้องใช้แก้วกาแฟไร้แรงโน้มถ่วงร่วมกับหลอดดูด ถ้าคุณฝึกดื่มเป็นประจำ คุณจะไม่โดนกาแฟร้อนๆลอยมาโดนหน้า กาแฟจะติดอยู่ที่ก้นถ้วยแทน ผมต้องบอกว่าผมชอบสิ่งประดิษฐ์นี้จริงๆ เมื่อถึงอันสุดท้ายแล้ว ทำไมไม่เอากีตาร์ไปด้วยล่ะ ผมเห็นว่าคุณยังขาดเครื่องดนตรีนะ ถ้าเป็นเที่ยวบินปกติ คุณอาจต้องจ่ายเงินเพิ่มสำหรับค่าสัมภาระ แต่มันรวมทุกอย่างไว้แล้ว อย่าลังเลและหยิบกีตาร์ของคุณไปด้วย นักบินอวกาศเช่นคริสแฮตฟิลด์นำเครื่องดนตรีไปเล่นในอวกาศด้วย เขายังมีชื่อเสียงจากเพลง Space Oddity ของโบวีอีกด้วย ถึงขั้นที่โบวีบอกเองว่าเขาใช้ชีวิตในแบบของคริส มันช่วยฆ่าเวลาได้ แต่ก็ดีสำหรับการเข้าสังคมด้วย คุณนึกภาพแคมป์ไฟในห้วงอวกาศออกไหม ผมว่ามันต้องเจ๋งสุดๆไปเลย ผมคิดว่าคุณพร้อมแล้วล่ะ ผมจะโทรหานาซาให้เอง และขอให้พวกเขาเลือกคุณเป็นนักเดินทางอวกาศที่โชคดี แล้วเจอกันในอวกาศนะเพื่อน